พวกหลานชายแบล็กมังกร ออกมาให้ปู่เห็นหน้าหน่อย พวกมดปลวกบังอาจมาอวดดีต่อหน้าข้า
จัดการมัน จับตัวมันมา หักแขนขา โยนลงไปในกรงเสือบูชายัญ
นี่เป็นความคิดที่ไม่เลว
คนอยู่ไหน อย่ามาทำเป็นเล่นตลก ออกมาเดี๋ยวนี้
ข้าอยู่บนฟ้า
นายจาง เกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง
พูดง่าย คุณแค่อยากให้ฉันสบายใจ ไม่ต้องพูดถึงการเลื่อนตำแหน่ง แม้แต่หุ้นของบริษัท ผมจะให้คุณได้บ้าง